แหละจะหัวตีล่ะหัวสิมีแห้งตี สวย
ซ้ำนี่บ่แบบนี้บ่
เออเอาซ้ำเจ้าของเอาเลยละอย่าลงมาสุด เพียงหน้าท้องแล้วอย่าให้มันลงหลังลงหลังเก็บหลังเนี่ย โค้งหลังเก็บหน้าท้อง สวย เยี่ยมต้องเอาห้าร้อยครั้งแล้วมั้ง คนอื่นเขาเอาคนละสองร้อยแล้วเนี่ย สวย
ไปเที่ยวแล้วมั้ย
จักเลี้ยวไปนับ
เฮ้ยเริ่มเปิดระบบสั่นแล้ว
เออ ระบบสั้นเร็วมาก เออ กล่องมันตัดออโต้ไง กล่องรุ่นนี้มันดีนะ
ใช่ไหม
เออ พอจะถึงปุ๊บมันสั่นก่อนเลยรอบตัดตึ๊บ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 
โอ้โหเบิดแห้งเลย
เออ ยังไง
วันนี้เนี่ยพรุ่งนี้พี่พี่จะ
พอกัน
เอา
น่าจะเจ็บประมาณสองสาม